สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโค้ดมนิดก็จะมาแบ่งปันนะคะสั่งจิตนะคะวันที่สามเนาะพิชิตความมั่งคั่งนะคะด้วยกดแรงดึงดูดกดจักรวาลน,นี่ค่ะกดแรงดึงดูดกดจักรวาลมั่นเป็นขังไใจเนาะพี่น้องนะคะเสิ่วเบาภาษาอีสานกันแล้วกันนะจ๊ะกดแรงดึงดูดกดจักรวาลนี่ก็คือคล้ายๆกับขั้วบวกขั้วลบค่ะนะกดวิทยาศาสตร์เนาะเออหรือว่ามนีเขาคิดเรื่องลบ ทุกใจอาจิพอ่อเรื่องบ่ดีนะคะแต่ถ้าวันนี้ถ้าเราคิดคิดมองโลกในแง่ดีเราอาจจะเจอแต่เรื่องดีๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบมันแบบมันเกิดขึ้นจริงค่ะแล้วก็มีอยู่จริงค่ะแบบคล้ายๆกับสัญญาณเน็ต Wi-Fi ทาไมเราเล่นอยู่ไกลๆมีคนเปิดเชื่อมสัญญาณอยู่แถวๆนี้ทําไมเราเล่นเน็ตได้อะไรประมาณนั้นเลยค่ะคล้ายๆกันนะคะทุกนับจากนี้ไปค่ะชีวิตของทุกคนจะไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนคิด เหมือนปัจจุบันแล้วค่ะชีวิตคุณจะดีขึ้นดีขึ้นถ้าขอแค่คุณทําตามกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะนะคะอ่านะคะคุณเคยเป็นไหมคะว่าทําไมวะทําบุญคุณไม่ขึ้นทําไมฉันต้องเจอแต่เรื่องแบบไม่ดีเลยทําไมไม่เจอแต่เรื่องนึงทำไมคนอื่นเขาขายดีทําไมฉันไม่เห็นขายดีเหมือนเขาเลยอะไรแบบนี้ค่ะนะคะหรือทําไม คนนั้นเข้ารวยเอารวยเอาแล้วทําไมชีวิตเราอยู่ที่เดิมอยู่เลยผ่านมาหลายปีแล้วยังไม่เห็นมีชีวิตที่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเป็นไหมนะคะทราบจากนี้ไปค่ะชีวิตของพวกคุณนะคะที่ได้มาเจอโค้ดแม่นี้นะคะบอกเลยว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะนะคะเอาในค่ะกระเป๋าหลักทรัพย์ข้างหลังคือสัญลักษณ์เกิดมา้วยด้วยูกเกียรติของตัวเองเลยค่ะที่ ดูคลิปมหากราบของครูสิตาค่ะนะคะแล้วก็มาเป็นแสงสว่างช่วยครูสิตานะคะว่าเราอ่ะสามารถดึงดูดเงินฟรีนั้นได้จริงๆค่ะนะคะที่แรกอะ่ะเราก็ไม่ได้นะคะรอบแรกนะรอบที่สองด้วยความที่เชื่อว่าเราไปขอพอรว่าเราขอให้เราได้เงินหนึงน่งหมื่นบาทมาจากไหนก็ได้นะคะปัจจุบันนี่ค่ะนะคะเราเราเชื่อไปเลยเราใส่โปรแกรมตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะคุณอยากจะได้เท่าไหรอ่อ่ะจำนวนเงินเท่าไหรอ่อ่ะ กฎแรงดึงดูดจักรวาลให้คุณได้ค่ะขอแค่คุณเชื่อค่ะขอให้คุณทําตามกฎแรงดึงดูดจักรวาลมันง่ายมากค่ะได้จริงๆค่ะนะคะพี่น้องนะคะก็กดติดตามไว้อยากแค่กดติดตามอย่างเดียวค่ะแอบเข้ามาดูเข้ามาส่องเพื่อเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้นะคะจะจะเกิดผลลัพธ์ดีๆกับตัวเองแน่นอนค่ะนะคะยังไงเราจะสั่งจิตตัวเองยังไงให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะ มา,มาเริ่มกันเลยค่ะนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเรื่องเงินแล้วกันนะคะพ่นิษเสกเงินได้นะคะเสกเงินได้นะคะไม่ได้แค่เงินที่หนึ่งหมื่นบาทนะได้ในภายในหนึ่งเนะดือนอ่ะยอดขายตัวเองก,ก็ได้แล้วก็พาโวมเข้ามาหลากหลายหมื่นอะ่ะเราแต่เราก็ส่งเงินไปให้แม่นะที่เราได้มานะคะเพราะว่านะคะอืมเราได้แล้วค่ะเราก็เลยมาแบ่งปันนะคะ นั่นแหละสมมุติว่าเรื่องเงินแล้วกันวันนี้คุณอธิษานจิตขอยอดธุรกิจคุณอ่ะหลักแสนหรือหลักล้านหรือเท่าไหร่หรือขอให้เราขอบคุณให้เราขายดีอะแล้วเราก็พูดกับตัวเองไปตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอ่ะแล้วคุณปล่อยวางอ่ะแล้วมองภาพในสิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงอ่ะ ทุกครั้งที่คุณพูดกับจิตใต้สํานึกไว้ค่ะสั่งจิตใต้สํานึกไว้เหตุการณ์นั้นๆอ่ะที่คุณต้องการอ่ะมันจะเกิดขึ้นค่ะนะคะใส่ค่ะใส่โปรแกรมเลยยกตัวอย่างเช่นนะคุณอยากจะเป็นหัวหน้าง,งานที่มีลูกน้องรักคุณมากมายหรือคุณทําอะไรก็มีแต่คนเอ็นดูเกือ้อกูลคุณสนับสนุนคุณทุกอย่างหรือว่าขายอะไรก็ขายดีหรือว่าเป็นแม่ที่ดีของลูก ทำไมอยากจะคุณโปรแกรมคุณพูดแต่สิ่งดีให้กับตัวเองได้เลยค่ะาานะคะอย่างตัวอย่างเช่นนะนะวันนี้แกเป็นซปเปอร์สตาร์แล้วนะนิดเอ้ยแกรู้หรือเปล่าแกมันอายุน้อยแล้วล้านน,นั้นเนี่ยนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอมีสมองอัจฉริยะนะนีเนี่ยนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอมีสมองร้อยล้านนะ้นี่ย นิดเธอรู้หรือเปล่านับวันเธอยิ่งเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมายเงินหรอสำหรับเธอมันเสกได้แม่สามารถเสกเงินได้ฉันนี่นะสามารถขายดีขายดีขายเก่งไม่พอขายเสกยอดการอากาศได้ง่ายสบายๆโพส์วันเดียวขายได้เลยยิ่งโพสยิ่งขายดียิ่งโพสยิ่งยิ่งสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่ง เหมาะสมกับเงินหนึ่งล้านบาทง่ายๆสบายๆจัก,กรวาลชอบชอบความสุขค่ะแล้วก็ความจริงใจค่ะแล้วก็ความซื่อสัตย์นะคะนี่แหละแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการค่ะถ้าวันนี้สมมติว่าคุณมาแบ่ง,บงปันแล้วจัก,กรวาลค่ะหรือทุกคนที่ได้มาเจอเราเนี่ยเขาเอาไปฝึกทำแล้วเกิดผลลัพธ์กับชีวิตเขา ในสิ่งที่เรามาแบ่งปันค่ะนะคะแลวเขาจะกลับมาตอบแทนเราแบบเขาไม่ต้องการอะไรจากเราแล้วอะ่ะ <c oughs> เข้าใจไหมเขาไม่เอาอะไรจากเรานอกจากว่าเขาเต็มใจให้เหมือนที่เราเต็มใจให้นี่แหละค่ะนะคะ,นะคะอืมง่ายมากเลยใช่ไหมคะนะคะเราต้องการสิ่งไหนเราก็ให้สื่อออกไปสิ่งที่ดีๆอนะคะหรือถ้าวันนี้ใช่ไหมนะคะเรา อาจจะเจอเรื่องราวบวกเรื่องลบๆทุกใจมามา hey, hey, hey. มาทบ,ทบกระทบกระทั่งหัวใจหรือสมองเรา hey, hey, hey. ถ้าเราไม่ต้องการใช่ไหมคะพกหนังยางไว้สักเส้นแล้วก็ดีดไปอย่างหนักเลยดีดจวเราจะรู้สึกว่าไม่แล้วนะไม่ทําแบบนี้แบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่เอาเนี่ยแบบนี้ไม่เอาคะ่ะนะคะ ฉันต้องการที่มีความสุขสนุกเมืองบ้านแล้วก็มั่งคังร่ำรวยอะไรก็พูดไปกับตัวเองฉันอยากจะมีลูกที่ดีน่ารักพูดจาดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินไปไหนก็มีแต่คนสนับสนุนเกื้อกูลเอ็นดูช่วยเหลือ เดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเอาของฝากของขวนให้เดินทําอะไรก็รุ่งเรืองฟุ่งฟูทําอะไรก็สําเร็จง่ายสบายสบายอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะถ้าวันนี้เราพูดแบบพูดแบบไม่เต็มใจนิดแกเก่งว่ะพูดแบบนี้แกมันอายุน้อยร้อยล้านนะนิดเธอรู้เปล่าเธอเ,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 เป็นที่รักของอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบ ไม่มี f e ลลิ่งค่ะแบบไม่มีความเต็มใจที่จะอยากจะได้จริงๆก็ไม่ได้นะคะเราต้องพูดแบบนี้เธอรู้เปล่าเดินไปไหนมาไหนนะก็มีแต่คนเอ็นดูเกือ้อกูลสนับสนุนนี้เธอรู้หรือเปล่ายิ่งเธอสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่เธอยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะอืมแล้ววันนี้ค่ะนะคะเหมือนกันโค้ดพินิษลืมทุกครั้งคลิปนี้ค่ะอ่านะคะ ถ้าวันนี้พี่นิดได้แบ่งปันคลิปหัวข้อนี้ให้กับทุกคนค่ะแปลว่าคนดมันนี้จะได้ถูกหวยค่ะเพราะว่าทำทุกคลิป่ะเราลืมหัวข้อนี้ตลอดเลยค่ะนี่แหละนะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่เสี่ยงหวยอยู่บ่อยๆไหมนะคะมีหลายคนค่ะนะคะลูกค้าคนดแม่นิดเองค่ะถูกหวยจากการบูชาน้ําหอมพลังงานทนี่ไม่ได้มาขายของนะคะแล้วก็บูชากระเป๋าดักซับไปช่วงนี้ลูกนี่มาคืนนี่ให้ นะคะยังไม่คืนหรอกแต่มาบอกว่าจะคืนค่ะจากที่ไม่เคยสนใจว่าจะคืนเลยก็มาคืนนะคะจากการทําแบบนี้ค่ะเราสั่งตัวเองได้เลยสิ่งไหนที่มันติดขัดกับชีวิตคุณคุณอยากจะได้คืนอ่ะคุณทําได้เลยแล้วคุณจะได้คืนนะคะคืนนะคะสมมุติว่าวันนี้คุณอยากจะถูกหวยใช่ไหมนะคะก่อนนอนค่ะสมมุติคุณไปซื้อลอตเตอรี่มาหรือคุณไปสัมผัสลอตเตอรี่ไว้ว่า คุณมาเห็นแผงลอตเตอรี่ใช่ไหมไปจับลอตพบอธิษฐานจ,จิตใจถ้ามุนบารามีเรามีเสมอกันลอตเตอรี่ในแผงนี้ให้แม่จับลอตเตอรี่แล้วให้ถูกลอตเตอรี่ได้ไหมแล้วให้แม่เห็นเลขจัก,กรวาลพี่นี่เคยเห็นค่ะพอเดินไปซื้อของของลูกเห็นเลขจัก,กรวาลค่ะแต่เราไม่ได้ไปซื้อแผงนั้นเห็นไหมจัก,กรวาลให้เราหลายรอบค่ะเหมือน หลายรอบที่เราไปดูเกี่ยวกับครูสอนกดแรงหรือกจักรวาเราเห็นเลขจกักรวาลเราไปดูแล้วเราอธิษฐานจิตเราก็เห็นแต่เราไม่ซื้อเห็นไหมวันนี้ก่อนนอนค่ะนะคุณไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมสมมุติว่าคุณตอนเช้าคุณอธิษฐานจิตตอนก่อนนอนอะ่ะพูดผิดนะคะก่อนนอนให้พูดขอบคุณค่ะแล้วรู้สึกเ,เลยว่าเราชนะรางวัลลอตเตอรี่หยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนเราก็ได้หลักแสน,นง่ายสบายสบาย จักรวาลให้เราอยู่แล้วพ่อเราเป็นคนดีพ่อเรามีความสุขเงินอยากจะมาอยู่กับคนที่มีความสุขอะไรแบบเนี้ยแต่ครูสิตาสอนแค่ที่พิศึกษามาหลายครูที่สอนนะคะเกี่ยวกับลอตเรี่แต่ถ้าสมมุติว่าอยากถูกจริงๆค่ะนะคะก่อนนอนคาะให้ขอบคุณแล้วก็รู้สึกไปเลยว่า เราถูกลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วให้รู้สึกเลยนะคะถึงจะได้ผมว่าคุณขอบคุณที่จะได้ถูกลอตเตอรี่นะคุณซื้อลอตเตอรี่มาใช่ไหมคุณหยิบมาด้วยใจเบิกบานแล้วคุณก็รู้สึกเลยว่าคุณได้แน่นอนใบเนี้ยที่คุณหยิบมาแล้วก็มีความสุขค่ะฝึกบ่อยๆฝึกจนเมื่อคุณขอบคุณเสร็จปุ๊บ คุณนอนไปกับร้อมการคําขอบคุณลอตเตอรี่แล้วคุณจะเห็นลเลขที่ขึ้นสมองที่คุณจ้องดูว่านี่นะเลขนี้แหละคือเลขเลขแห่งความโชคดีของคุณแล้วมันจะขึ้นแล้วก็จะแปลว่าคุณจะได้โชคนะคะที่นี้ก็จะทําเหมือนกันค่ะเพราะว่าปกติพี่นี้ไม่ได้พนี่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับหวยก็ไม่เท่าไหร่ส่วนมากก็โฟกัสเรื่องเงินแล้วก็เรื่องค้าขายค่ะก็ได้ตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ นะ,ะนะคะอย่าเผลอดิดขาดนะคะถ้ามีเรื่องที่มากระทบกระเทือนใจให้โปรแกรมตัวเองใหม่ทุกครั้งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็พูดเบาๆหรือคิดให้ขึ้นสมองเลยว่าเราต้องการแบบนี้ค่ะนะคะอย่าเผลอคิดลบนะคะถ้าเผลอก็ต้องดีดค่ะนะคะ,นะคะบอกเลยว่านะคะคุณจะโชคดีแน่นอน,นะค่ะนะคะเพราะเราอะก็เชื่อว่านี่ค่ะเกิดม้านะคะก็าอาธิษฐานจิตค่ะให้เจอนะคะขอให้ใครที่มาดูคลิปนี่ค่ะ คนคนนั้นนะคะขอให้เขาโชคดีค่ะขอให้เขามีแต่โชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปขอแค่เขาสนุกนะคะเป็นคนดีคิดดีพูดดีอ่ะขอให้คนคนนั้นที่มาดูคลิปนี้ค่ะขอให้เกิดปฏิหารนะคะได้ดึงดูดเงินตามที่เจ้าของต้องการแล้วก็ธุรกิจรุง่งเรืองฟุ่งฟูยิ่งขึ้นไปค่ะนะคะเนี่ยมันง่ายไหมคะไม่ได้ยากเลยค่ะนะคะ <S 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 คือเราอยากจะมาช่วยคนไทยค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราชีวิตคนเราอะสามารถมีความสุขแล้วก็มั่งค้างร่ำรวยได้นะคะนี่แหละนะคะพินิตเชื่อจนสุดใจค่ะได้มาเยอะมากจากกดแรงใงินหลุดกดจักรวาลน,นะคะกล้าสาบานเลยค่ะนะคะนอกจากเงินก้อนแรกที่ได้มาคือได้มาตลอดจากทุกที่ทุกทางทุกครั้งที่เราแบ่งปันค่ะเราจะอธิฐานจิตว่าขอให้สมาชิกเงินพันล้านมาอำนวยความสะดวกสบาย ให้โคดมนิดเพื่อจะมาได้แบ่งปันคลิปนี้ซ้ําแล้วซ้ําเล่าให้ผู้คนได้รับรู้ว่ากฎแรงดึงด,ดูดกวจักรวาลอ่ะมันมีอยู่จริงแล้วทุกคนสามารถเอาไปเปลี่ยนปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้เลยทุกครั้งเราต้องสังเกตตัวเองด้วยว่า เราอารมณ์ณปัจจุบันเนี่ยอารมณ์แบบไหนอารมณ์ดีหรืออารมณ์แบบไหนค่ะถ้าอารมณ์รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วเราก็ต้องใส่สิ่งดีหรือเปิดเพลงฟังเพลงคลาสสิกก็ได้ค่ะแล้วก็เพลงที่มูดการเงินก็ได้นะคะฟังหรือเพลงที่กดแรงบุลด์เขาจะมีสอนใน y YouTube เยอะแยะที่กับโปรแกรมเกี่ยวกับลอตเตอรี่ก็มีค่ะคุณก็ฟังแบบนั้นก็ได้ทําให้คุณสบายใจคุณถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะคุณรู้สึกเลยว่า มันจะเป็นยังไงนะถ้าเรามีเงินหนึ่งล้านบาทนะคะคุณ,ค,ณคุณมีความสุขเลยถ้าสมมติว,ว่าวันนี้คุณลงมือทําอะไรสักหนึ่งอย่างแล้วคุณสามารถใช้กดเลงรูดสาเร็จอะ่ะซึงจะสาเร็จนะรู้สึกไปเลยว่าเราได้แลยสมมติว,ว่าวันนี้คุณมีเงินหนึ่งล้านบาทจักรวาลอะ่ะภายในยี่สิบเอ็ดวันจักรวาลค่ะให้เงินหนึ่งล้านบาทคุณคุณจะเอาไปทําอะไรบ้างนะคะทีนี้ให้แม่หนึ่งแสนค่ะนะคะช่วยแฟนให้น้องพาลูกไปกินอาหารดีๆไปเที่ยว ะะแต่เงินส่วนหนึ่งคือลงทุนค่ะนะคะลงทุนกับระบบนะคะที่เราทําอยู่ค่นะคะลงทุนกับระบบ TSWU ค่ะที่ที่เราทําอยู่ค่ะนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราพูดได้เลยค่ะในสิ่งที่เราจริงๆแล้วนะคะตามกฎแรงหรือกฎจักรวาลน่ะนอกจากจะมีความสุขแล้วค่ะเราต้องให้ก่อนเราต้องให้จักรวาลก่อนค่ะให้จักรวาลโชคดีก่อน ให้โลกใบนี้กดของแรงหรือกดจักวันกดพระพุทธเจ้าเนี่ยโชคดีก่อนนะคะให้ทุกคนที่ได้มาเจอเราเขาโชคดีก่อนเดี๋ยวเราจะได้รับเองค่ะตอนไหนก็ตอนนั้นค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้นะโคนนี้คนพี่นี้รู้สึกว่าตัวเองพูดดีมากแล้วก็ ผู้ดได้มีพลังมากนะคะก็หวังว่านะคะวันนี้ทุกคนจะตื่นรู้แล้วก็มีชีวิตที่มัง่งคั่งร่ำรวยแล้วก็มีความสุขกันทุกๆคนนะคะแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กับครอบครัวตัวเองนะคะดได้ง,ง่ายสบายๆของให้ทุกคนมัง่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีมีปัญหาเกิกับเรื่องสุขภาพนะคะอยากหายก็พูดแต่เรื่องดีๆให้กับตัวเองค่ะขอบคุณเขาให้เขาสุขภาพดี และเขาก็จะสุขภาพดีก่บร่างกายเรานะคะไม่บายสวัสดีค่ะขอให้รวยๆปังๆค่ะ